ก็ไปทำแก๊งใหม่ไง
แก๊งใหม่ครับ
พี่วินค่ะ
สวัสดีครับนี่
ไม่บ๊อบ
เอ้ยมึงมาคุยกับเบบี้ดิเรื่อง Twilight คืนนี้
พี่วินสวัสดีครับพี่แฟงสวัสดีครับ
เอ้เบบี้ Twilight มีปืนไหมครับ
เพิ่งมีหนึ่งกระบอกครับพอดีว่าน้องเพิ่งเข้ามาหนึ่งคนครับ
ก็ได้อุ่นล้วนไม่เหรอ
ถ้างั้นเป็นอย่างนี้ไหมเป็นปืนคนละกระบอกไหมใน fight แล้วก็ใน fight อ่ะพวกพี่จะสมมติว่าเราเริ่ม fight กันใช่ไหมพี่จะไม่ใช้พรมแดงเลยสักคันหนึ่งเพราะเราไม่มีถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือพี่จะไม่ใช้พรมแดงเลยแต่ว่าตอนอุ้มอ่ะจะขอใช้พรมแดงนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นกับเราแล้วไงมันจะเป็นเล่นกับตำรวจอ่ะ
ได้ครับได้
ก็คือใช้เต็มนะตอน
เฮ้ยมี
อุ้มนะ
mission ด้วยเหรอ
แต่ว่า
โอเคครับ
แต่ว่าตอนเขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่
เช่ามาเปล่า
ตอนที่แบบเรา fight กันอะ fight แบบชนแบบ20 20ก็ปืนหนึ่งแล้วก็ no พรมแดงโอเคไหมจะใช้พรมแดงได้ก็ต่อเมื่อเริ่มอุ้มโอเคนะแบบนี้
โอเคครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยว
ไม่ขับพรมแดงไปเลยอะพี่
ทำไม
เพราะสุดท้ายพี่ก็ต้องลงพื้น
ปืนมันแค่หนึ่ง
19 คน
ปืนมันแค่หนึ่ง
ใช่
เอาไง
เพราะสุดท้ายมันไม่ได้ยิงกันบนรถอยู่แล้ว
ไม่แต่มันก็มีชนรถชนอะไรไงไม่อยากให้เขาเสียเปรียบไงเข้าใจไหมมีการบัมมีการอะไรกัน
งั้นก็ไม่ต้องบัมก็ได้พี่งั้นก็ลงรถ ทีเลยจบ
อันนี้เอาที่ Twilight สะดวกดีกว่า
เราสะดวกเปล่า
ได้หมดเลยครับบัมก็ได้ครับพวกหนูไม่ติดครับอยากเล่นแบบว่าให้แบบ ให้เหมือนจริงที่สุดเพราะว่าอยากให้น้องๆฝึกด้วย
โอเคถ้าอยากเล่นให้เหมือนจริงที่สุดก็คือมันพี่ขับพรมแดงไปเลยแต่ว่าพวกพี่จะไม่ใช้ปืนละกันโอเคไหมก็คือใช้
ปืน 30กระบอก
ปืนใช้แค่บอกเดียว ปืนใช้แค่กระบอกเดียวแล้วเดี๋ยว
20พี่ทอง
แล้วเดี๋ยวพี่จะทักไปว่าคนไหนคันไหนใช้ปืนโอเคไหม
ได้ครับได้
โอเคครับประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราเจอกันสภาสัก 4:50 แล้วกันโอเคไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปคุยเรื่องยื่นก่อน
ได้ครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวพี่โทรหาครับขอบคุณครับเบบี้
ขอบคุณครับ
พี่คุยครับพี่คุยเขาแล้วเราใช้ปืนกระบอกเดียวใน fight แต่ว่าตอนหลังตอนที่ช่วยเพื่อนตอนที่เรียกกับตำรวจใช้ได้ปกติปืนอ่ะ
สวัสดีครับพี่ชาย
พรมแดง
แล้วก็พรมแดงใช้ได้หมด แต่ว่าเวลาเราไปเจอเขาอ่ะเราเจอ fight กับเขาอ่ะพยายามแบบไม่ bump เขานะแล้วก็ให้ปืนแบบวัดกันแล้วเราก็แบบพยายามได้ลงรถอ่ะง่าย เข้าใจไหม
เราไปเจอ
ก็คือใน fight อ่ะเราต้องคุยก่อนว่าใครจะถือปืนเพราะถ้าเกิดว่าใครจะถือปืนเราพี่จะทักไปบอกเขาว่าคันไหนถือปืนอะไรแบบนี้นึกออกไหมใน fight อ่ะแต่คือหลังจาก fight เสร็จแล้วอ่ะช่วย
พี่ทองก็ลง
อุ้มแล้วอ่ะใช้ปืนได้ปกติใช้พรมแดงได้ปกติทุกคันประมาณนี้
ล็อกปืนให้กับพี่ก๊อต
สวยละ
พี่ก๊อตปืนจบเลย
เล่นเปล่าคืนนี้เที่ยงคืนทำอะไร
ได้ผมได้หมด
ไอ้แวนใส่ชื่อคอนเนอร์ไปด้วยคืนนี้หลังเที่ยงคืนมาเล่น
เชดไอ้เนี่ยเด็กเด็กเนี่ยไอ้คันใส่ไอ้ฉันใส่ดิ
งั้นผมยืมรถพี่ขายยาได้ปะ ขายเล่นๆเพราะเหลือนิดเดียวจะหมดแล้วมันหมดวันนี้ยาไอ้บัตรขายยา
ขี้ก่อนนะวะ คนขออื้อก่อนได้มาไม่ไหวละ
ไม่คุยเรื่องรถก่อนเลยไปตามรถมาเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย กูบอกให้รถมีไม่ถึง10หรอกกูดูทรงแล้วถ้ามึงไม่ตามอ่ะ
แล้วก็ซาเวียโทรมาบอกว่าอาจจะเป็นวันที่15แต่กูบอกว่าเดี๋ยวขอดูตารางก่อนยังไม่ได้ให้คำตอบเขาวันที่15เพราะว่าเดี๋ยวมันมี911อีก
อ๋อซาไอใช่ไหมซาเวียกูให้คำตอบเขาไม่ใช่คำตอบกูให้วันเขาไปเพื่อนเขาเลือกวันที่กูให้เขาไปนั่นแหละ
5ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ้16เคอร์เรนใช่ไหม17 NTR แล้วก็จะมีอีกแก๊งหนึ่งกูพูดถึงแก๊งอะไรไว้แวนตอนนั้นอะ
จำไม่ได้
อาชีพปะ
เอออานาชีใช่ แล้วก็พิทบูยังไม่ได้ไปคุยแต่ว่าพิทบูกับทศกัณฐ์เอ้ยทศกัณฐ์เราไปคุยวันนั้นมาว่าไงนะ
กันคุยวันนั้นว่าไง
ที่เราไปกัน3คนที่บ้านเขาอะ จำไม่ได้แล้ว
เขาบอกเขาไม่รับใครเลย
เออไม่รับ
เขาจะไม่เล่นนะ
แต่ว่ามีพิทบูที่ยังไม่ได้คุย มีเลวิส3ตอนนี้ที่ว่างก็จะมี14 15ใช่ไหม
แป๊บนึงเอางี้เดี๋ยวกูถ่ายตารางให้ดู
จรันนะพี่จอนให้เดี๋ยวพี่จอนมาคุยจรันนะ
จอนจรันนะตอนนี้
พี่จอนน่าจะหลับไปแล้วมั้ง
ไอเปทำไมไม่ส่งชื่อ ไอเห็ดกับไอทองมาช่วยเหรออันนี้คือช่วยเหรอ
ก็ไม่ก็บอกให้มึงตัดสินใจเอาเอง
เอางี้เดี๋ยวกูตัดสินใจด้วยทุกคนดีกว่า
ใส่ไปเลยครับพี่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย คนนี้
ใครที่ไปดับบ้านให้มันไหมสองคนมันอ่ะ สามกันนะ
เอาแบบเหมือนทุกคนดีกว่าครับพี่ใส่ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวทางจ่ายให้
อะไรคืออะไร
ยังไงก็ต้องจ่ายครับพี่
มันไอ้ดับบ้านแต่มันจกปูนอยู่มันไปจกปูนอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มา
ไอ้ทองครับพี่
ไอ้ทองพี่
ทองเพิ่งไม่เห็นตอน ไอ้นั้นพอดีครับ
ไม่เป็นไรก็ตามนั้นแหละทองเพราะว่า
ได้ครับพี่ตามนั้นเลย
พี่ก็โดนเหมือนกันเพราะพี่ก็ยืนอยู่นี่
ถูก
ไม่เป็นไรหรอกโดนกับพี่เอ้ยแยก ขอแยกอันนี้ก่อนได้ปะอันนี้คือเช็คชื่อไปแล้วถูกปะไม่ต้องเช็คเลยใช่ไหม
ไม่ได้
ปะ
เช็คระดับ4 ทุ่มอีกรอบนึงพี่
อะไร4 ทุ่มเอานี่ก่อนขอแยก2 กลุ่มก่อน3 กลุ่มคนที่ เล่น peak time ได้แน่ๆ 100% คนที่เล่นหลังเที่ยงคืนแน่ๆได้ 100% แล้วก็คนที่ควบเวลาได้2 เวลา
กลุ่ม4คนที่ไม่เล่นมีไหมพี่มีปะ
ถ้าไม่ได้ไม่ว่างเล่นแน่ๆอีกกลุ่มหนึ่ง มายืนก่อนเอาเป็น
หลังวันที่10 บาทช่วงพี่ทำกลัวน่าจะแบบ
เอาเป็นมาตรงพี่ก็ได้ใครที่เล่นได้2 เวลามาตรงพี่ก็ได้
เล่นเซิร์ฟอะไรครับ
หมายถึงหลังจากวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
จะไปแล้ว
หลังจากวันนี้ได้ครับ
แล้วก็
จะไปแล้ว
peak time อยู่ขวาหลังเที่ยงคืนอยู่ซ้าย
พี่จะไปเล่น The Final แล้ว
peak time อยู่ฝั่งไอ้บิน peak time อยู่ฝั่งไอ้บิน peak time อยู่ฝั่งไอ้บินหลังเที่ยงคืนอยู่ฝั่งนุ่น ฝั่งโอเลี้ยง หลังเที่ยงคืนอยู่ฝั่งโอเลี้ยง
โหเอกสาร
โอเค อันนี้คือตอบได้แน่ๆคือของเราเนี่ยคือ มานะถูกปะ
พี่ทามกับเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
ก็คือมี10คนยืนพื้น
แต่ไม่ใช่ เอาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่ทุกวันได้ปะบางวันถ้าไม่ได้
ครับเข้าใจบางวัน
หมายถึงวันนี้เหรอหรือว่าไง
มีใครได้ตอนบ่ายบ้างเลยวะ
อ่ะแล้วทีนี้เปิดตารางดูที่ส่งให้ตารางตีเราอ่ะ เป็นแบบนี้คือทุกวันจะมีการลงชื่อ
อันนี้กลุ่ม
จะมีการลงชื่อ21คนทุกวันก็คืออัปเดตเอาใครตื่นเช้าก็อัปเดตตอนเช้าใครตื่นเที่ยงก็อัปเดตตอนเที่ยงแต่จะมีทุกวันหลัง6 โมงเช้าจะมีอัปเดตให้ทุกวันก็เข้าไปดูแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็อะไรนะติ๊บ
มันถามว่านี่กลุ่มอะไร
ไอ้นุ๊กมึงจะไปยุ่งกลุ่มนั้น
ผมกลุ่มตามฟิลครับ
ไอ้มาร์คมึงเอาเขาด้วยเหรอไอ้สัตว์
จันทร์อังคารทำงานไงพี่ไม่รู้กลับมาทันไหมพี่ครับ
กลางกลาง
แล้วส่วนไอ้ติ๊บมันเข้าใจอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะเปิดตัวละ
แล้วก็ อยากให้ลงชื่อแบบไหนอยากให้ลงชื่อแบบล่วงหน้าไว้หรือเอาเป็นวันต่อวัน
เพราะวันต่อวัน
ธุระเพราะว่าบางคนเอาวันต่อวันนะโอเค แล้วก็เรื่อง มีสองเรื่องคือมีเรื่องงัดร้านเรื่องนึงก็คืองัดร้านตอนนี้รู้อยู่แล้วคือเรายกเลิกไปก่อน ใครจะรวมไปเล่นกันก็ไปนะอันนี้ ว่าเรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนเอา Half Bypass ก่อนคือเราจะตีไปถึงวันที่19เอ้ยมันหมดวันไหนวะสภาครับ
18
18เราจะเล่น Half Bypass ไปจนถึงวันที่18เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนอ่ะเข้ามาช่วยกัน เพราะตอนนี้คือเข้าใจแหละว่าหลายๆคนแบบบางคนไม่ได้ฟาร์มของตัวเองเลยบางคนของมีน้อยของในตู้มีน้อยไม่ต้องห่วงคือของในตู้เนี่ยมีน้อยมีเยอะไม่ต้องห่วงเลยไม่มีของมึงบอกพี่เห็ดหรือบอกใครก็ได้ในแก๊งเอาของแก๊งเล่น เบิกได้หมดทุกอย่างทุกแบบมึงจะเบิกอะไรมึงเบิกของแก๊งไปเล่นคนที่ลงชื่อแล้วไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีของเล่น ถ้าของคนถือแก๊งไอคนถือของแก๊งไม่อยู่มาบอกพี่บอกไอแวนบอกไอบินบอกใครก็ได้ที่มีของอ่ะยืมมาก่อนแล้วค่อยไปเอาที่แก๊งคืนเข้าใจปะอันนี้บอกทุกคนเลยนะ แล้วก็อยากให้เข้ามาช่วยกัน คืออยากให้มันจริงๆอยากให้มันตีทุกวันเลยอ่ะเพราะว่า เราก็มีคนพอที่จะผัดกันอ่ะวันสมมติวันนี้ไอ้บินไปพักเงี้ยพรุ่งนี้แวนไปพักเงี้ยหรือใครไปพักเงี้ยเซตใหม่ก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้อัปเดตในกลุ่มกันหน่อยนะถึงวันที่18เนี้ยคือเราจะพยายามลงชื่อกันใช้ทางกลุ่มลงชื่อกันเพราะว่ามันค่อนข้างติดต่อกันยาก อันนี้เรื่องตี มีเรื่องตีแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกปะไอ้บินจะพูดอะไรปะเพื่อนมีใครจะพูดอะไรปะอัปเดตหรือมีเรื่องอะไรจะพูดไหม เออกูก็ว่างั้นแหละ
จริงพี่
หมดเลยนะไอ้เหี้ย ใครแบบไม่นี่ไหมแบบไม่มีอะไรอัปเดตไหมของจะหมดแล้วไม่มีที่อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกนะเว้ย
อ๋อเออ
ไอ้เตี้ยเอามือลง
เรื่องคนที่เข้าตู้เงี้ยคือเราเบิกอะไรได้บ้างอะ หมายถึง
คนที่เข้าตู้
ไม่เบงครับ
ปริ้นหมดเหรอครับอะไรหมดบ้างเอางี้ดีกว่า
มันมีหมดอะหมายถึงว่าคนที่เข้าตู้อะ
เลยไหม จดไว้ครับจดไว้ก่อนใครที่มีของมีทรัพย์ของตัวเองมีกำลังทรัพย์ที่จะทำมาทดแทนทำไปก่อนและจดไว้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้ผมตัดสินใจไม่ได้ว่ะมันเป็นเรื่องแต่คือคิดว่าแก๊งน่า support ได้เลยนะหมายถึงว่า
ปกติเบอร์ของไงแล้วก็
ตู้มา
ปกติเบอร์ของเงินออกเอง
เออเพราะว่าตู้มาแต่เราตอนนี้ตู้เราไม่อยู่ เราตู้เรากลับมาก็คือนั่นแหละก็ตามที่แวนบอกอ่ะเบิกของเงินออกเอง
ใช่
แล้วก็ มีไหมมีใครแบบไม่มีของเล่นแล้วไหมแบบหมด ทุกแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เพนก่อไม่ถึง100อะในตู้อะ
มีเรื่องเพนไม่มี
มึงต้องพูดนะเพราะว่ารอบเนี้ยใบคาไปพาเอดีแก๊งไม่ได้แจกนะเว้ยมึงหนักไปสำหรับมึงหรือเปล่าต้องพูดนะได้รู้
ผมต้องไปซื้อ AD เองครับพี่ผมต้องไปซื้อไอ้เกาะเองครับพี่ผมต้องไปหานู่นเนี่ยบอกนะ คือขอให้บอกอย่างเดียว
AD หมด
อ๋อ
แต่ผมใคร AD เป็นหลักอ่ะ
ของทองน่าจะ AD แดงค่ะ
พี่แดงไม่เรียกขาดทองแก๊งเราไม่ได้ใช้ที่กูให้ไปคือของกู
อ๋อโอเคครับ
ของผมมีไม่มีเพนอย่างเดียวครับที่เหลือมีหมดครับ
ไม่เป็นไรครับเพนเบิร์กที่แซมก็ที่เห็ด
ก็ไม่เป็นไร
ไอเพนที่แซมแล้วก็ใครที่ของไม่พอเล่นหรืออะไรไม่อยากพูดตรงนี้บอกพี่เห็ดไว้ แต่มึงต้องพูดนะเว้ยไอ้เหี้ยถ้าของมันจะหมดอ่ะ
AD หมดเห็ดเอาที่ใครนะ
เออน่ะ AD หมดก็บอกพี่เห็ดไว้เดี๋ยวกูเอา AD ไปให้พี่เห็ดแล้วพี่เห็ดแจกไปแล้วก็เดี๋ยวจด
AD หมดประเทศ ใช่ไหม
ตังหมดก็ที่เพจ
แล้วกูถามอย่างนี้ก่อนเนี่ยคือหลังเที่ยงคืนน่ะมันแทบจะไม่มีเลยมันมีโอเลี้ยงคนยืนอยู่คนเดียวอ่ะกูถามอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดว่าเราตี peak time ทุกวันเนี่ยเราจะครบ21ชัวร์ใช่ไหม
ถ้า peak time กูว่าน่าจะเป็นไปได้อยู่นะ
ผมว่าชัวร์
มันไม่ชัวร์อยู่แล้ว
เพราะเวลามันต้องเช็คชื่ออยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่พี่น่าชัวร์
แต่หลังเที่ยงคืนนะอีกเรื่อง
มีใครคิดว่าตัวเองแบบ ไม่ว่างเลยวะช่วงนี้ไม่ว่างเลยอ่ะ มีไหม
แล้วถ้าเรียกว่า ซื้อเวลาอนาคตมา
ว่าใครที่ไม่มาบ้างก่อนไหม
อย่างเงี้ย
ช่วงนี้ก็ว้าว
ใช่เพราะว่า
แล้วให้ถามได้ทีเดียวไง
ไม่มึงก็ให้แวนดูรายชื่อสิว่าขาดใครแวนที่มันส่งชื่อไปอ่ะ
ไม่พี่ไม่ได้ดอกบ้างตอนนี้มันมีเยอะกว่านั้น
ใช่
ตอนนี้ยังพอว่างยังว่างอยู่แต่หลังวันที่15ไปอ่ะไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะลูกหน้าเข้า
งั้นก็เป็น
เพราะจูนคลอดแล้วใช่ไหม
เป็นอย่างนี้ครับพี่ถ้าพี่ยังพี่มีธุระอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรพี่ไม่ว่ากันแต่ในก่อนที่วันอ่ะพี่มาช่วยได้พี่ก็มาช่วยนะครับพี่แบบเข้ามานิดนึงก็ยังดี
มาได้
มาตีพี่มาตีไว้เลยแล้วคือถ้าพี่ติดธุระพี่ไปทำเลยครับ เขาต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ย รายชื่อที่เล่นกันมากี่วันวะเราเล่นกันมากี่วันวะ4 วันวะ3-4 วันน่ะ free agent ก็มาเล่นนะ free agent ที่ไม่ได้งัดร้านเขาก็เข้ามาเล่นกันนะดังนั้นอยากให้คนที่อยู่ประจำพยายาม active แล้วก็ลงชื่อไว้ตลอดนะเพราะว่า มีผลนะเว้ยมึงเฮีย มันเราไม่ได้ตีมานานอะตรงเนี้ย มันกระตุ้นได้เยอะนะ แล้วก็วันนี้เรามีกับทวายไลท์รายชื่อครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วพี่ครบแล้ว
เราคุยกันยังว่าเล่นแบบไหนอะไรยังไงใครไปคุยวะไอ้บินปะ คุยกัน
อยากเล่นเหรอพี่
เขา
เสียดายที่ไม่ว่าง
ก็คือ
ที่ไม่ว่าง
คือมาคุยแล้วพี่ก๊อต
โอเค
ก็คือรถประมูลใช้ได้เต็มหมดแต่ตอนไปไฟอ่ะเขาขอแบบไม่บัมได้ไหม แต่ปืนหนึ่งกระบอก
ก็คือเราประมูลจอดไว้ข้างนอก
ใช่ครับก็คือเหมือนจอดเอาไปใช้ได้เลยครับแต่แค่ไม่ต้องบัม
ไม่บัม
คือจอดลงเล่นนะครับพี่
ปืนหนึ่งกระบอกคนนั้นก็เป็นพี่ก๊อตที่เล่นปืนในไฟ
อ๋อคือวันนี้เราได้
ทำไมเป็นกู
ปืนแค่หนึ่งกระบอกเหรอ
ไม่เหมือนแค่ตอนไฟใหญ่นะ
คืออันนี้มึงคุยกันแล้วเหรอว่าเป็นกูเล่นปืนกระบอกเดียวทำไมเป็นกูอ่ะ
ไม่
กูไม่อยู่
ไม่คืออันนี้คือเกิดจากการสุ่มเลขเลยครับ41คน
ใช่
นี่ไงโกหกไงพูดปดไง
ไม่บ๊อบลีสแวกเกอร์มันก็แม่นอยู่แล้วมันแม่นสุดในโลกแล้วไง
แล้วก็อีกเรื่องนึงฝากหน่อยใครที่มี contact แก๊งอื่นหรือมึงสนิทกับแก๊งไหนถามถ่ายเขาว่าอยากเล่นกับเราไหม ข้อเสนอคุยกันได้
ต้องบอกดิ
เพราะว่าอธิบายเขาเห็นภาพอย่างเมื่อวานนี้อันนี้บอกให้ทุกคนเห็นภาพเลยนะเอซเราชนะเขาเต็มมูลค่า 12.5 เราได้78 กล่องเราเปิดได้51 เหรียญแล้วก็เขา ASAP เนี่ยเขาได้เหรียญจากเราด้วย เป็นเหรียญที่เปอร์เซ็นต์สภาแบ่งให้ไม่เกี่ยวของเราเอาไปแบ่งนะสภาแบ่งให้เอง10 กว่าเหรียญ
17 เหรียญ
ซึ่งเขาแพ้แต่เขาก็ได้ของเราพยายามพูดให้เขาเห็นภาพด้วยว่าเราไม่ได้มาฟาร์มหรืออะไรเรามาอยากเล่นสนุกแล้วก็คือคุณแพ้คุณก็ได้ของด้วยนะคุณได้อย่างนี้นะให้เขาเห็นภาพเขาจะได้อยากเล่นกับเราเราไม่ได้ไปบังคับเขาตีอยู่แล้วถ้าเขาไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรถ้าเขาตอบมาว่าเฮ้ยผมไม่มีของเล่นเลยครับแล้วเขาไปเล่นแก๊งอื่นไม่เป็นไรมึงปล่อยไปเลย แสดงว่าเขาอ่ะโอเคเขารู้อยู่แล้วว่าเขาแพ้เราอ่ะเขาแพ้เราแน่แพ้เราคาบราบคาบแน่แต่ว่า คืออยากให้เขารู้ด้วยว่าเขาก็ได้ของนะอย่างเอแทเมื่อวานเนี้ย51 1/3มันได้เท่าไหร่ประมาณเกือบ20 เหรียญอะประมาณ10 16 17 เหรียญอะ เออมันก็เยอะนะมันก็เยอะนะคือ มันก็เยอะอะเออมันพยายามพูดให้เขาเห็นภาพด้วย ใครชวนไปชวนแก๊งไหนเล่นน่ะไปชวนแก๊งไหนเล่นน่ะมึงสนิทแก๊งไหนมึงก็ชวนไว้เลยแล้วตารางเนี่ยที่ว่างก็คือตามนั้นเลยที่ส่งไปให้บอกไปเลยให้ผมว่างวันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้ครับ
ไม่รู้ชวนเอาไว้เลยดี
เรื่องคนใช่ไหม เรื่องคนคุณถามเลยครับคุณเดินออกไปถามเลยคนมีสิทธิ์พูดหมดตรงนี้ เอ้ยเหนียวจะไปนี่นะ เชียงใหม่2 วันเหนียวบอก
ใช่ครับ
พี่เหนียวจะกลับไปแข่งแล้ว
เรื่องคนต้องรอทุกคนมาพี่ว่าใครติดว่าถ้าไม่มีคนติดมันก็ได้เว้ย
ไม่เหนียวได้อยากรู้ตรงนี้
ไม่อยู่ครับพี่ก๊อต
คุณอยากพูดอะไรคุณพูดไปเลย
ไม่นี่ไว้เฉยว่าจะชวนคนชื่อเปิดมามันเคยอยู่ NTR มันขยันของแล้วก็ มีใครติดอะไรกับมันก่อน
รอหัวกลับมาอีกรอบ
แต่เฉพาะในเนี้ย
กูติด
ทำไม
ใช่
ติดอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรเรื่องเก่าหรือไม่ได้หรือไงหรือไม่เปิดใจหรือเป็นเหี้ยอะไร
เฟียว
ติดมันเป็นน้องรักกู
พูดทำไมเห็น
เพราะว่าตรงนี้มันไม่น่ามีใครนี่ปะก็เดี๋ยวรอหน่อยรอเข้าประชุมอีกรอบหนึ่งกับคุณ
เพราะ
ว่า
คิดว่ามันขยันไงตอนนั้นมันก็แบบว่า training อย่างเดียวแล้วก็
ดีมันดีครับมันดีผมเคยผม
อาวุธมันก็แบบปืนสองมาเชแดงปากแดงไม้แดงมีดอะไรเงี้ย มีหมด
แต่ผมยังไม่เคยเห็นใครอยากพ่อพี่เหลี่ยมเลยนะเว้ยพี่ในแก๊งอะทุกแก๊ง
ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันก็ได้คุณผมว่าเรื่องนั้น
ไอ้เหี้ยลองเช็คชั่วโมงบินดิพี่เรื่องเยอะสุดในเนี้ยกูว่า
ถูกนะติ๊บ
ยึดมือ
แล้วก็ไม่มีใครไม่เคยเจอใคร
กระทบหลายคน
พี่แบร์มิดแล้ว
ขนาดยืนประชุมอ่ะยังไม่ตอบใครอ่ะ
ไม่เคยเจอใครปัญญาอ่อนเท่ามันด้วย
เอ้า
เรื่อง อยู่ปะเนี่ย
อันนี้คือฟังแต่ว่าเป็นรุ่นใหญ่ไงก็เลยนิ่งไว้
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
มันอยู่แต่รุ่นใหญ่มันต้องเงียบก่อนไง
ใช่ป่ะ
จะพูดอะไรทีนึงอ่ะ
ต้องให้เด็กๆเด้งให้ตอนนี้
ต้องเงียบก่อนต้องขึม
ไม่มัน
ถูก
มันต้องมีลูกโห่ตลอดอ่ะไม่รู้เป็นที่อะไร
เอ้ยไอ้ยี่นี่เอ้ยไอ้ยี่นี่มาแล้วเหรอไม่เล่นหน่อยควาย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเอ้ยใครที่ เล่นอ่ะที่ลงมาตีเล่น Half เล่นอะไรอ่ะถ้าพวกมึงอยากขับรถประมูลมึงบอกเว้ย มึงบอกพี่นะเว้ย แบบมึงไอ้พี่ผมอยากซิ่งว่ะอยากลองขับประมูลมึงมาบอกนะเว้ย จะได้แบบโอนให้หรืออะไรเงี้ยมันไม่ต้องซีเรียสนะเรื่องรถเรื่องอะไรอ่ะมึงมาบอกกันได้นะแบบเฮ้ยผมอยากลองว่ะพี่อ่ะสักครั้งนึงเนี่ยผมอยากขับใหญ่บ๊อบเงี้ยอยากขับ GTO เงี้ย ผมก็มาบอก นึกออกไหมแบบ จะได้รู้ว่าเวลาเล่นขับรถประมูลเล่นไฟเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะได้บอกพี่หลง
แต่ GTO สวยจริง
แล้วก็กลับมาเรื่องของอีกรอบนึงไม่มีใครถังแตกใช่ไหม
ถังแตกแค่ AD ครับ
มันถังแตกแค่ AD พี่ AD
ไอเตียเอามือลง
แตกจนระเบิดแล้ว
ไม่มีใครถังแตกใช่ไหมแบบว่าหมดทุกอย่างหรือที่อะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหมของที่มึงออกให้แก๊งมึงไปเบิกแก๊งนะเว้ยพูดว่าแก๊งยืมกล่องไป100ตัวเงี้ยมึงจดไว้แล้วมึงก็ไปเบิกนะเว้ยอย่าให้ไปฟรีๆนะเว้ย เพราะว่า ติด เอ้ยของผมนี่อันนั้นไม่เกี่ยวกันครับไม่ได้
พี่ผมถังแตกครับพี่ วันนั้นผมแจกจีให้เพื่อนไปตอนนี้มีจีแค่ติดตัว
ใครเอาจีไอซันไปบ้างก็คืนมันด้วยหรือถ้าไม่มีคืน มึงก็บอกแก๊งให้แก๊งคืนมันไม่มีจริงๆอ่ะขอแบบไม่มีจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ย กูเกาะหายไป1,000 ตัวเลยว่ะ
วันนั้นมี7
อย่างเงี้ยคือโกหกอย่างเงี้ยคือโกหก
เอ้า
อย่างเงี้ยคือโกหกแน่
เพนพันขวดเงี้ย
ไม่อันนี้โกหกจริงครับเพราะว่าของผมหมดตั้ง2,000พี่หมด1,000ได้ไง
เนี่ยอันเนี้ยควรตีแล้วอันเนี้ย
เออนั่นแหละตามนั้นแหละใครเฮียมีปัญหาอะไรมึงบอกนะเว้ยไม่บอกกูไม่บอกไอ้บินไม่บอกใครไม่บอกพี่แบร์ไม่บอกอะไรก็บอกไอ้คุณบอกไอ้นุ๊กบอกใครก็ได้ให้มันรับรู้ให้มันทุกคนอื่นมันจะได้รับรู้เว้ยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วคือทุกคนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อย่างเข้าใจว่างัดร้านอ่ะของมันเข้าเนื้ออยู่แล้วเว้ยทุกคนแม่งเข้าเนื้อหมดแหละ แต่ไม่มีขอแค่บอกแค่นั้น เพราะฉะนั้นแล้วถึงวันที่18สรุปเลยถึงวันที่18เนี้ย มึงไม่ต้องห่วงว่ามึงของจะหมดหรือของจะเข้าเนื้อใช้ของแก๊งเล่น 100% มาเบิกแก๊งจดไว้หรือที่อะไรก็แล้วแต่จดไว้เราจะเล่นถึงวันที่18ท้าไปพาร์ทฟังนะแล้วจะไม่งัดร้านเลยนะถึงวันที่18มึงจะงัดคืองัดกันไปงัดกันเองกดคีย์ไม่ต้องส่ง ไปถึงวันที่18เราเน้นไปที่ Half ไปพาร์ทอย่างเดียว ตามนี้ โอเคปะ
ครับผมครับ
ครับพี่รู้เรื่องครับพี่รู้เรื่องครับ
ไม่แล้วรุ่นโตเขากลับมากันเมื่อไหร่
มาแล้ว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 
พี่ครับพี่
โตมาแล้ว
ไอ้ก๊อตอยู่
ผมเพิ่งมาครับพี่คุยใหม่ได้ไหมครับพี่ผมเพิ่งมา
มันมีกี่วันวะ18มันมีกี่วันอ่ะ18
มึงก็มาอยู่ตรงนี้ถูกแล้ว
อะไรนะ
มึงน่าให้ไอ้พวกแฟนแม่งไปนำ เล่นมาก
รออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงก็กูถึงบอกไงว่าใครอยู่ไม่อยู่อะไรลงชื่อกันแล้วก็ใครอยากทำอะไรก็บอกอะไรเงี้ยให้บอกมึงก็ได้มึงไปคุยกับน้องก็ได้ แต่มึงก็ไปเนี่ยไปเนี่ย
ถ้ามีเรื่องก็ไม่มีผม
โอ้โห
งานเลย
โอ้ยดีเลยชอบด้วยไอ้เหี้ย
เหมือนกูชอบมึงมากอะ
กูว่าอยาก
ไอพี่อย่าทะเลาะกันพี่อย่าทะเลาะกันพี่
เอามึงไปด้วยเอาลงไปด้วย
ยังไม่ทันไปไหนเลย
อย่าทะเลาะกันพี่
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เฮ้ยแล้วก็ไปแยกย้ายมีแค่นี้
ไม่ใช่ชื่อหรอ
ไอ้ดอกครับสี่ทุ่มไอ้ดอกนะพี่
ไอ้ดอก
เอาไปจุด10น้อย
การพี่เห็น
พาไปจุด10หน่อยครับพี่เอ้ย
พี่
มาพาพี่
เบิกเกาะครับแซมเบิกเทน
เอายางหน่อยยาง
แซมอยู่ไหนอะแซม
นี่